เอาท้ายเลย มา
เก็บปัน
เดี๋ยวปัดรอบนึงก่อนให้มาจอดพร้อมกัน
พอ เขาทำกับรุ่นนะพอ
เดี๋ยวมาจอดพร้อมกันจะได้เป็นคลิป มา เอาขี่มานี่เร็ว วันนี้ก็ซ่อมจักรยานให้เด็กๆเสร็จแล้วนะครับผม เอาไว้ขี่ไปโรงเรียนเนาะ สวัสดีครับผม วันนี้ก็ว่างจากงานบ้านนะครับ ก็มาซ่อมจักรยานให้กับเด็กๆ
เพราะเดือนนี้ก็ช่วยพ่อแม่ซ่อมต่างงาน
เก่งมากลูก หลังจากที่ไป เกี่ยวหญ้าให้วัวกลับมา ก็ไปซื้ออะไรจักรยานให้เด็กๆนะครับ ยางแตก
เพราะแต่
ลูกปืนรถแตกด้วย
เพราะตา
ก็จะซ่อมให้ใหม่
เพราะแต่ยางหลังจะแตกแล้วมันก็ขี่ไม่ได้แต่ล้อหลังมันไม่ค่อยหมุนเพราะก็ซ่อมให้ไหน เอาเราซ่อมให้เหรอ
ยางแตกล้อหลังไม่ค่อยหมุน
เหรอใช่พ่อก็เลยซ่อมให้ใหม่ก็ได้เหรอ
เดี๋ยวเพาะซ่อมให้ เนี่ยเพาะกำลังดูอาการอยู่
แต่ลารู้สึกพอซ่อมเสร็จแล้วแต่มันหลังจะหมุนดูแล้วมันก็
ไหนล่ะเครื่องมืออยู่ไหนล่ะ
ก็หมุนได้อยู่นะ
นั่นแหละเพาะจะซ่อมให้เดี๋ยวดูสิ อันนี้ก็ถอดล้อไปแล้ว
ใช่แก้วแก้วก็จัง
เอายกมานี่ ไหนคันเล็กเก็บอยู่ไหนล่ะมาให้เพาะดูสิ
นี่อยู่นี่
ไหน
นี่คันใหญ่เล็กอยู่นี่
เอามาดู
นี่ว่ามัน
คันนี้ยางแตกเนี่ย ไหนดูลูกปืนยังดีไหม
ดีอยู่
โอ้ลูกปืนดีหรือเปล่าเนี่ย
เพราะตอนนี้มันคือพริกออกมาข้างนอกเหรอ
ใช่
ถ้าเกิดพริกนี้กินได้ไหม
ได้
เหรอมันไม่เผ็ดเหรอ
ไม่เข็ดหรอกหยวก
อ๋อ
นี่ได้แล้ว เดี๋ยวพ่อจะเปลี่ยนยางใหม่ให้เอาไปเอายางมายางอยู่ไหนอะ
ใช่ ให้ขี่จักรยานไปโรงเรียนมันก็
จักรยานของเด็กๆครับเอาไว้ขี่ไปโรงเรียน
เหรอพ่อพ่อก็ซ่อมให้เหรอเวลามา
ใช่ ซ่อมให้แหละ
เวลามันพังพัง
เดี๋ยวถอดยางก่อนยางแตก วางลง อันนี้นี่ ยางในแตกก็ต้องเปลี่ยนใหม่เลย
ใช่
ไหน เก็บซ่อมเป็นหรือเปล่าเนี่ย
ฉันเป็น
ช่างใหญ่
แต่เดือนนี้ก็จะ
ช่างใหญ่มาเอง
เขาจะ เขาจะก็เป็นช่างที่ทำรถให้กับลูก กับพี่
นี่เราจะแกะยางออกก่อน
ใช่ เกมก็จะหมุนน็อตออก เพราะเขาอยากออกได้ไหมก็จะหมุนน็อตออก แล้วพอมี
ยางแตกไม่ต้องปะแล้วเปลี่ยนใหม่เลย
ใช่
ออกไป
แล้วจางนี้ออกเอาออกไปเหรอ
ใช่ เปลี่ยนยางใหม่ นี่ เบอร์ไหนล่ะเนี่ยสองล้อเลยซื้อมาใหม่
ร้อนเพราะ
มันจะเป็นตัวนี้
เพราะ งานที่พอซื้อมาเหรอ
เราไปซื้อที่ตลาดไง
บอ
ซื้อที่ร้านขายจักรยาน
ตลาดพอซื้อมาให้พี่โอ๊ตเหรอ
อ๋อ เอาถือไว้อันนี้ไว้หมุนถือไว้ก่อน ฝาจุก
พระจุกเหรอ
ใช่
อุ้ย
เอาไปเอาออกก่อน
เพราะ
พอจะใส่แล้ว
พอเดี๋ยวกันช่วยดิมออก
เดี๋ยว ไม่ต้องดึงออก อ่ะ ช่างใหญ่ลงมือเอง
พอดอกจะเป็นช่างนะ
เป็นช่าง
ใช่ดอกจะใช้ผ้าให้หมุนดักล้อดักงานให้ ให้พี่พี่
อ่า จะตรวจดูยางข้างในก่อนว่าเดี๋ยว ขอตรวจดูยางข้างในก่อนว่ามีอะไรแทงอยู่ไหมเผื่อจะเป็นน้ำเป็นอะไร
ไม่มีหรอ พอเดี๋ยวจะ
ไม่มีบอก
ไม่มีหรอ ไม่มีต้องมีหรอ
ไม่มี
ไม่มีสักที
แสดงว่าเหยียบหนามแน่เลย
พอดอกแกมองมาแล้วมันก็ไม่มี
เอา ใส่ยางเข้าไป
ฮัลโหลตกใจก็ไม่ได้เบียดเหยียบอะไรมา
ไม่ได้เหยียบบอกเหยียบหนามแล้วเรามองไม่เห็น
แต่รถต่างงานจะไม่ได้เหยียบมานะ
เวลาเราขี่ไม่เห็นหรอกเวลาเหยียบรั่วเราจะเห็นเลย
แต่แต่รถต่าง
ส่วนมากก็น่าจะเหยียบหนามไผ่นี่แหละต้นไผ่เยอะ
เพราะแต่แต่จะไม่ได้ทำทำทำเหยียบนะถึงจะไม่ได้เหยียบเราจะปั่นไม่ค่อยให้เหยียบเลย
เวลาเราปั่นเรามองไม่เห็นหรอก
ไว้พัก
เอาละ
อ่ะฮะ
ไหนได้ยังพอจะสูบดู สูบจักรยาน
ใช่ ย่าเราจะเป็นช่างนะ
ขอสูบก่อน
ไปเกไปไปเกไปเกไปเก
อ้าวสูบเลย
ครับจะตังโอบอ
อ้าวพี่โอ๊ตมาแล้วไปเล่นกีฬาโรงเรียนมาบอก เล่นอะไร
มาเลย
วอลเล่ คนเล่นเยอะไหม
เยอะอยู่
พี่บาสอ่ะยังไม่มา
เก็บ
ยังไม่มาเล่นบอล
อ๋อเล่นบอล โอเคเดี๋ยวนิดนึง
เดือนนี้เก็บซ่อมจักรยานสีเขียวให้พ่อพี่โอแล้ว
ได้แล้วเอาไหม
เก็บก็จะทำหมุนน็อตออก
โอเคได้แล้ว
อุ้ยฮะก็ยังไม่ได้หมุนน็อตออกเลย
ไหนดู ใส่ล้อเข้าไป เก็บถือดีๆลูก เอา
พอรอแป๊บนึงดิหลุด
โซ่หลุดวะ
ใช่
โอ้ไม่หลุดไวจังเลยแป๊บเดียวเดี๋ยวพ่อใส่น็อตตรงนี้ก่อนเดี๋ยวพ่อใส่ให้
แล้วที่ป่านกจะพุ่งเข้า แต่ช่วงมันจะหลุดก็ได้สิ
หลุดไวจังเลยลูก
น้องยังยังยังเข็น มันก็ใช้ได้อยู่
เอาคลิปล็อกจับ เอาคลิปล็อกจับทางนี้พ่อหน่อย โอ้
ตัวหน้าต่างงานก็พังเกินก็จะ
จับตรงนี้ลูก ตรงนี้นะเวลาขันเนี่ยเดี๋ยว เราหมุนตัวนี้ออกอีก
หงา
เดี๋ยวเข้าไป
หงา
จับตรงนี้
ชัดดุไหม
อ่าเน็บไว้จับไว้จับไว้
เพราะ เอาเก็บขอนั่งได้ไหมอ่ะเพราะ
อันนี้หมุนถอยหมุนถอยไปเลย
อ่าคิดออกแล้ว
เอาหมุนเน็บไว้เออนั่นแหละจับไว้นะ
ถ้าเดือนนี้เก็บก็จะจะจะทำอย่างนี้เลยถ้าเดือนนี้ ฮะ
ครับ
เขาจะมีนี่
เก็บหมุนเป็นยี่บ่
เอาไว้ ใช่ จะมามีนี่อยู่
ได้ละ
นี่
เก็บขึ้นโต๊ะให้
ฮะ จะมีนี่อยู่
ดู ได้แล้ว
ก็มาแล้ว
โอ้คันนี้มาซ่อมได้ไหมเนี่ย
เราจะซ้ำแล้วเราจะหมุนแล้วเราก็จะให้ล้อมามาใส่เข้าไป
คันนั้นมัน
แต่ว่า
คันนั้นอะไรพังล่ะ
แต่คำนั้นไม่ได้แต่คำนั้นแล้วล้อหน้าหลังมามามา แต่ล้อหลังคันนี้ไม่ ไม่หมุนก็จะมาหมุนติ้วติ้ว แล้วมันแล้วก็เอาล้อใส่เข้าไปด้วย คือเก็บที่
ได้แล้ว
เพราะเลิกอะไรอะเพราะ
นี่เป็นไรพังคันนี้พังเปล่า
ไม่พัง
ไม่พัง
เป็นงั้นทำไม่ลังไหน
โอเคได้แล้ว
ฮะ
ครับ ไปแล้ว อ่าคันนี้เสร็จแล้วพี่โอ๊ตลองดูขี่ดู
อยากจะแกลองขี่ดูว่า
อ่าพี่โอ๊ตขี่ดู
มันมันได้อยู่
ไป
อ่ะทำไม่หน่อยชอบอ่ะเพราะ
อืมนี่เอาคันมาหาคันแดงมา
เพราะ
เอาขี่ไปเลย
นี่ ฮะอะฮะ นี่ยังไงโซ่หลุด
เอาถือไว้ถือไว้เดี๋ยวพ่อใส่โซ่ให้ถือไว้
คันสีแดงที่
ถือไว้เออหันอย่างนี้เออหันอย่างนี้ถือไว้เออถือไว้ เก็บโซ่หลุดเดี๋ยวพ่อใส่โซ่ให้ลูก
อัพโหลดขี่ไปไหนแล้ว
แล้วก็ขี่ไป ลองรถดูเลยว่ามันขี่ดีไหม
แล้วพี่โอ๊ตขี่เอาพี่โอ๊ตอยู่นี่นี่เอง
โอ้โห เก็บ เดี๋ยว พอหยอดน้ำมันกันลูก
เหรอ
อืมไม่ได้หยอดน้ำมันรถนะ
เรายังไม่ได้หยอดน้ำมันโซ่คันแดงเลยวะ
ใช่ ใช่นี่หยอดน้ำมันก็ได้ลื่น
มันจะนั่นไม่ได้โซ่หลุดเหรอ
ถ้าไม่หยอดก็โซ่หลุดเลยเนาะ จับดีๆเออเอาละ โอเคได้แล้วแน่นเกินเดี๋ยวรถจะกระแทก
บอกจะดูไอ้ตรงกันคนผู้สายโตๆก็แต่งกันแล้วแล้วก็
อืม เอาไหนลองปั่นดู
ก็ทำแล้วกันโอเค
ปึ๊บ ไปลองปั่นดูสิ เดี๋ยวโตออกก่อน เอาลองปั่นไปเลยไป ไป
ไอ้ก็ ก็ก็ไอ้ต่อยานะเพราะ
ได้ไหม ไหนไปดูสิ
นี่มันจะปั่นแล้วมันก็ก็แก๊กแก๊กอยู่
ได้แล้วโอเค
แต่มันก็แก๊กแก๊กอยู่นะ
ไปเอาไปจอดไว้ก่อนเดี๋ยวคัน เอาคันอื่นมาอีกคันเล็กมาอีก จอดไปนู้นก่อนไปเอาคันเขียวมาไป
อ๋อ
เอาคันนี้ไปจอดแล้วก็เอาคันเขียวเล็กมาอีก อยู่บ้านก็มีหลายคันนะครับจักรยานเนี่ย คันนี้ก็เป็นจักรยานของเมเนเกฟนะครับ นี่ก็ยางแตกเดี๋ยวเปลี่ยนยางใหม่
ให้เหรอ เฮ้อก็มาแล้วอ่ะ
โอ้ คันเขียวขี่ดีกว่าคันแดงลูก
ใช่ ลูกขี่ค่ะ
ใช่
คันแดง
จักรยานในเกมมีสองคันเลยนะครับ
ใช่
เป็นจักรยานเอามาซ่อมเองนี่แหละ ใช่
เพื่อมันจะขี่ได้เหรอ
ใช่
ก็ขอช่วยพ่อทำงานได้ไหม
ได้ อ่ะเดี๋ยวพ่อจะแกะนี่ให้
ฮะ
แกะยางออกเปลี่ยนยางเก็บแกะยางให้พ่อเร็ว นี่ยางนี้เอาฉีกยางให้พ่อหน่อย
นะ
เออฉีกยางออกมาเดี๋ยวเอาแกะให้พ่อแกะได้ไหม ยังมาลูก
ได้อยู่แล้วพระ พระ
อ๋อถือไว้ก่อนแกะยางเล็กเอาด้วยลูก
ยังเล็กเหรอ
ใช่
แต่พระมีขาตั้งมาให้ด้วยเหรอ
ขาตั้งรถแม่นี่แหละ
เหรอ
ใช่
เพราะเพราะ เอาขาตั้งลงมามาใส่ตรงขาตั้งรถของเกมนะแล้วมาใส่ให้เกมหน่อยเดี๋ยว
ใส่ไม่ได้หรอกคนละขาตั้งกันของเก็บคันเล็ก คันเล็กก็ต้องใส่ขาตั้งเล็ก
แต่ ใช่แต่ก็ไม่มีขาตั้งตั้งอยู่แล้ว
เก็บไม่ต้องใส่หรอกรถคันเล็กเขาไม่ใช้ขาตั้งหรอก
เหรอ
ใช่รถคันเล็กไม่ค่อยหนัก ถ้าเป็นรถคันใหญ่นะน้ำหนักเยอะก็ต้องใส่ขาตั้ง พอจะเอายางออกก่อนเปลี่ยนยางใหม่ไปเลย
รถ
นี่เปลี่ยนยางใหม่ไปเลย นี่ ไม่น่าล่ะเวลาขี่เขาถึงกินยาง
เพราะเพราะเอาที่หมุนนี่เก็บหน่อยเพราะ
ฮะ
เอานี่ใช่
นี่บอเอา
ใช่
หมุนไปไหนพอดูที่มีน้ำติดอยู่ข้างในไหมมีลวดมีอะไรหรือเปล่า
ไม่มี
ไม่มี
อ่ะเดี๋ยวขอลองดูหน่อยสิ
เดี๋ยว พอจะสลับยางใหม่
ไม่มีอ่ะเพราะ
ยางนี้จะสลับข้างกันนั่นเนี่ย เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ หมุนทางนี้ นี่ หมุนมาทางนี้
ฮะ
ตรวจดูลูกมีน้ำไหม
ช่างโอ้ยช่างนะช่างนะช่างแก๊บบอก
ไม่พอ
ตรวจดูข้างในมีน้ำไหม
นะช่างแก๊บโอ้โห
ดู
โอ้เก็บ
ไม่มีหรอก
ซ่อมรถเนาะ
ยามาด้วย
โอ้โห
ซ่อมจักรยานนะย่า
ช่างใหญ่
ช่างใหญ่ซ่อมเอง
โอ้ช่างใหญ่ซ่อมเองเลย
เอาเก็บลงก่อนเอามือออก
ถ้าจากแก๊ปซี่สร้างเล็ก
เฮ้ย
ฮะช่างเล็กไม่ใช่ช่างใหญ่เหรอ
ใช
ทำไมกระเป๋าเปิดประเบียง
่
ใส่ยางให้
เลย
อืมมาเอาน็อตมา น็อตกันหลุด
ก็แก๊กแก๊กก็แก๊กแก๊ก
แน่นเลย จะได้ขี่สองคนได้ จักรยานเนี่ยต้องสูบยางให้แน่นตลอดถ้าไม่แน่นนะยางอ่อนเวลาเราขี่ไป กระแทกโดน ก้อนหินโดนอะไรเนี่ยจะแตกง่าย ได้แล้ว ในฟ้าจุกลูก โอเค ได้ครับผม ได้ครับ
อุ้ยอย่า หนูพี่โอน
ได้แล้ว โอเค เอาลองขี่ดูลูก
อย่าเอาบล็อกขึ้นอีกอ่ะ
บอกขึ้นอีกวะ
จัง
ต่ำไปใช่ไหม ได้ไหมขนาดนี้
ดู
ได้ไหมลองขี่ดู ปั่นไปปั่นไป อ้าว
เขาอยากให้มีมีเวลาพัก
คันนี้บ้างนะครับผม จักรยานมีหลายคันเลย คันนี้ไม่คันนี้ยังใหม่อยู่นะครับหยอดแค่น้ำมัน
อ่า แล้ว
แล้วคันนี้หยอดแค่น้ำมัน
แล้ว แล้วมันไม่อยู่ปะ
ได้ เอาไว้ให้เด็กๆขี่ไปโรงเรียนนะครับผม
ปะ
ไว้ขี่ไปซื้อของร้านค้า
อ่ะ What the fuck? โอ้
ครับ ปั่นหลังบ้าน มา ออกกำลังกายกัน
ดูนะ แกปั่นเนี่ย
เดี๋ยวปั่นรอบนึงก่อนให้มาจอดพร้อมกัน
พอ เขากับรุ่นนะพอ
เดี๋ยวมาจอดพร้อมกันจะได้เป็นคลิป มา เอาขี่มานี่เร็ว ครับ วันนี้ก็ซ่อมจักรยานให้เด็กๆเสร็จแล้วนะครับผม เอาไว้ขี่ไปโรงเรียนเนาะ เอาไว้ขี่ออกกำลังกายด้วย
ถ้าดาบจะ
อันนี้ก็รถของแม่เนี่ยจักรยานแม่อันนี้ก็ของพี่โอ๊ตนี่ก็ของพี่บาส นี่ของในเกฟในเกฟมีสองคัน
ตาตัว ใช่
คันสีแดงอีกคันนึง
ถ้าแต่แกมีกันสีเขียวอีกอันหนึ่ง
ก็นี่ไงคันสีเขียวเนี่ย เอาไว้ขี่สลับกันชอบคันไหนก็ขี่คันนั้นครับผม
แล้ว
นี่แหละชีวิตบ้านๆนะครับของทุกอย่างนะครับผมเรา ใช้เราก็ต้องรู้จักซ่อมนะครับผม เราจะใช้อย่างเดียว เขาก็จะไม่ทนนะครับ ใช้ไปซ่อมไปนะครับผมจะทำให้ของอยู่ได้นาน เวลาสึกหรออะไรก็มาซ่อมแซมเอา
นั่นนั่นนั่น
นี่ครับ
นั่นนั่น
วันนี้ก็มืดแล้วนะครับผม
นั่นนั่
ชีวิตบ้านๆ
นนั่น
อยู่แบบ มีความสุขนะครับอบอุ่น
นั่น
ครับผมวันนี้ก็มืดแล้วเนาะเราก็ไปอาบน้ำกินข้าวกัน
ถ้าแต่แกหิวข้าวแล้ว
หิวข้าวใช่ไหมลูก
ถ้าแต่แกก็หิวน้ำเหมือนกัน
เออไปอาบน้ำก่อนไปอาบน้ำกินข้าวเนาะ
ใช่ ใช่เดี๋ยวแกพาเดี๋ยวแกจะไปอาบน้ำกับพระ
เออเดี๋ยวพ่อพาไปอาบน้ำด้วยเดี๋ยวไปอาบน้ำด้วยกันนะเรา ครับวันนี้ก็เดี๋ยวไปทำธุระส่วนตัวก่อนนะครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครั
พระ พระไปใส่บาตรด้วย
บ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ยบ๊ายบา
ย
ย
ไปแล้วถ่ายตอนเห็นขีดด้วยไปเก็บไปขี่ไปเลยเข้าบ้าน